ครับ สวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับ วันนี้ก็เอารถออกมาล้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถผมเองนะครับ Serpico อยู่กับผมมา สามสิบ ปีแล้ว พ่อซื้อให้ตั้งแต่เรียนเทคนิคเลย นี่ก็ออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ จอดไว้หลายเดือนไม่ได้ล้างหลายเดือนละ จอดก็หลายเดือนด้วย ครับ นี่ก็จะเป็นชุดสี ชุดนี้เนี่ยประมาณ สี่ ปีแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นสีพวกเกรดพรีเมียมแบบที่ผมใช้อยู่กับรถลูกค้านะครับ จริงๆคือใช้กับรถตัวเองก่อน ก่อนที่จะเอาไปใช้กับรถลูกค้า แล้วมีลูกค้าที่มาเห็นเขาก็อยากได้ เพราะว่ามันของจริงคือเหมือนเอาแก้วหุ้มรถอยู่นะครับ ครับสีสี่ปี แค่ล้างครับ แล้วก็เช็ดแห้ง ไม่เคยใช้น้ำยาขัดสีอะไรเลยนะครับ ส่วนรถผมส่วนใหญ่จะเป็นรถเบิกเกือบทั้งคันเลยนะครับ โยงสั่งตัดด้วยอลลอยแท้นะครับ จากงานช่างวีเบลลิ่ง ครับสีแพงๆเนี่ยครับ ข้อดี ก็คือมันคงทนครับ มันยาวนาน มัน มันใช้ได้นานมากครับแลกเกอร์พวกนี้ของแพงๆนี่ครับ เห็นไหมครับแลกเกอร์แพงๆมันอยู่นานครับ เครื่องนี้โครงจริงๆโครงรถผมเนี่ยเป็น powder coat นะครับ ไม่มีเวลาลอกเอาไปทำใหม่ครับ ตอนนี้คือตอนที่ทำตอนแรกอ่ะ มันยังไม่ได้ใช้สีตัวนี้ครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ แต่ชุดสีเนี่ยเป็นตัวพรีเมียมครับเห็นไหมครับ สีสี่ปี เห็นไหมครับ มันดูแลรักษาง่ายครับ สีแพงๆเนี่ย แค่ล้างครับ แล้วเช็ด ไม่เคยใช้น้ำยาขัดสี ไม่เคยแม้กระทั่งใช้น้ำยาเคลือบแก้วใดๆนะครับ นะครับ นะครับ ส่วนใหญ่ก็รถผมจะเป็นรถเบิกเกือบทั้งคันนะครับ ปั๊มเป็นอิตาลีครับ เบอร์สิบเจ็ดครับ ก็ชอบงานแบบเงาๆใสๆ ก็ต้องที่ผมแล้วล่ะครับ ครับ นะครับมีบางคนถามนะครับ สวิงอาร์มเป็นของอะไร เค อาร์ นะครับ เอามาตัดแต่งพันธุกรรมใหม่ โอเคครับ ปั๊มตัวล่างก็จะเป็น สี่ pot จานดูคาตินะครับ M N S C R สามร้อยยี่สิบ มิลนะครับ จาน โอเคครับ ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับ งานสีระบบ สอง เค ตี้สะพานใหม่ สีสามารถทนน้ำมันเบนซิน แก๊สโซฮอล์ทนเคมีได้เหมือนรถยนต์ออกจากศูนย์เลยนะครับ สวัสดีครับผม